สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับมวลอะตอม อันนี้อัดไว้อ่านเองนะคะ ไว้ติวตัวเองนี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับมวลอะตอมนะคะ ก็หมายถึงตัวเลขเปรียบเทียบที่ได้จากการเปรียบเทียบกับมวลของธาตุมาตรฐานที่เกิดขึ้น จากสูตรที่เปรียบเทียบได้นะคะ ก็คือ ใช้สูตรนี้ค่ะ ในการหามวลอะตอมนะคะ มวลอะตอมเท่ากับมวลอะตอมของธาตุหนึ่งอะตอม มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ส่วนด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม อ่า ตัวอย่างนะคะ เอ็ม จี มีมวลอะตอม ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง ธาตุ เอ็ม จี หนึ่งอะตอม จะมีมวลเท่าใด ซึ่งเราก็สามารถหาได้จากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะคะ เราก็แทนไปเลย จาก เอ็ม จี ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง เท่ากับมวลอะตอมของธาตุ เอ็ม จี หนึ่งอะตอม ก็เข้าสูตรเลยนะคะ ส่วนด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ G ก็คือกรัมนั่นแหละค่ะ ซึ่งค่า หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ G เนี่ย มันก็เท่ากับ หนึ่ง เอ เอ็ม ยู แล้ว หนึ่ง เอ เอ็ม ยู คืออะไรล่ะคะ สงสัยกันใช่ไหม หนึ่ง เอ เอ็ม ยู นะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า Atomic Mass Unit ซึ่งก็คือหน่วยของมวลอะตอมนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสรุปมวลอะตอม เบาๆ อีกครั้งหนึ่ง มวลอะตอมหมายถึงอะไร มวลอะตอมก็หมายถึงตัวเลขที่บอกให้ทราบว่าธาตุนั้นหนึ่งอะตอมเนี่ย มันจะมีมวลเป็นกี่เท่าของธาตุไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ และมวลของธาตุหนึ่งอะตอมเนี่ย ยังเท่ากับมวลอะตอมของธาตุคูณกับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัมได้ด้วยนะคะ มวลอะตอมเนี่ยจะไม่มีหน่วย เพราะว่ามวลอะตอมเนี่ยมันเป็นมวลเปรียบเทียบ แต่ว่ามวลหนึ่งอะตอมเนี่ยมันจะมีหน่วยเป็นกรัมหรือไม่ก็กิโลกรัมนะคะ เพราะว่ามันเป็นมวลที่แท้จริง มวลอะตอมไม่มีหน่วย แต่ถ้าเป็นมวลหนึ่งอะตอมย้ำนะคะ มันจะมีหน่วยเป็นกรัมกับกิโลกรัม เพราะว่ามันเป็นมวลที่แท้จริง อันนี้คือย้ำนะคะ ถ้าถามว่าถ้าโจทย์ให้เอ่อ มวลของคาร์บอนเท่ากับ สิบสอง มา แล้วเราจะหามวลอะตอมของคาร์บอนหนึ่งอะตอมได้อย่างไรนะคะ เราก็เข้าสูตรเลยค่ะ มวลอะตอมของคาร์บอนหนึ่งอะตอม มันก็จะต้องเท่ากับมวลอะตอมของธาตุคูณกับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม ซึ่งมวลอะตอมของธาตุเขาก็กำหนดมาให้แล้วว่ามวลของคาร์บอนเท่ากับ สิบสอง ใช่ไหมคะ เราก็แทนค่าไปเลยค่ะ ก็จะได้ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม ซึ่งก็จะได้มวลอะตอมของคาร์บอนออกมานั่นเองนะคะ ก็จะได้ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย ได้ สิบเก้าจุดเก้าสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น การหามวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ ซึ่งมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยหาได้จากธาตุที่เป็นไอโซโทปกันเท่านั้นนะคะ โดยจะหาจากมวลอะตอมของธาตุทุกๆตัวในธรรมชาติ โดยมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยก็จะเท่ากับ M เท่ากับ summation ร้อยละของ A ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่ง M ก็คือ มวลอะตอมเฉลี่ยของไอโซโทป ส่วน สัญลักษณ์นี้นะคะก็จะเป็น summation แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละของธาตุแต่ละตัวในธรรมชาติ A ก็จะเป็นมวลอะตอมของแต่ละไอโซโทป ค่ะ ก็จะหาได้จากสูตรนี้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็น เรื่องของมวลโมเลกุลค่ะ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความเนาะ มวลโมเลกุลคืออะไร มวลโมเลกุลมันก็คือ มันก็คือมาจากไอ้มวลอะตอมนี่แหละค่ะ แต่ว่าไอ้มวลโมเลกุลเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่แสดงให้ทราบว่าสารนั้นหนึ่งโมเลกุลเนี่ย มันมีมวลเป็นกี่เท่าของไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม หรือมีมวลเป็นกี่เท่าของมวลของคาร์บอนสิบสอง หนึ่งอะตอมนั่นเองค่ะ ซึ่งไอ้มวลโมเลกุลของสารเนี่ย มันก็จะหาได้จากสูตร มันไม่แตกต่างจาก มวลเอ่อจากการหามวลอะตอมเลยนะคะ เพราะว่า มันก็มาจากสูตรเดียวกัน เพียงแค่อันนี้มันเป็นมวลของโมเลกุล ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่ามวลอะตอมนั่นเองค่ะ มวลโมเลกุลของสารเท่ากับมวลของสารหนึ่งโมเลกุล ส่วนด้วย มวลของไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม หรือส่วนด้วยหนึ่งส่วนสิบสองของมวลของ สี่สิบสอง หนึ่งอะตอมนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็จะสรุป มวลโมเลกุลของสารสั้นๆนะคะ มวลโมเลกุลไม่มีหน่วย เพราะมันเป็นมวลมวลเปรียบเทียบ แต่มวลของหนึ่งโมเลกุลเนี่ย หรือหลายๆโมเลกุลจะต้องมีหน่วยเป็นกรัมหรือไม่ก็ เค จี เค จี แกะติด เพราะมันเป็นมวลที่แท้จริงของสาร การคำนวณโมเลกุลสามารถทำได้หลายวิธี เช่นเดียวกับการคำนวณหามวลอะตอม โดยการคำนวณหามวลโมเลกุลนะคะ จะเปรียบเทียบกับค่าไฮโดรเจนและ คาร์บอนสิบสอง หรือธาตุอื่นๆที่ทราบมวลอะตอมแล้ว และการคำนวณมวลโมเลกุลจากสูตรโมเลกุลจะมีหลักการดังนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องทราบสูตรโมเลกุลของสารเพื่อที่จะได้รู้ว่าสารนั้นเนี่ยมันประกอบด้วยธาตุอะไรบ้างอย่างละกี่อะตอม สอง ก็คือเราต้องทราบมวลอะตอมของทุกธาตุที่มีอยู่ในโมเลกุล และ สาม คำนวณมวลโมเลกุลโดยอาศัยความสัมพันธ์ ซึ่งจะได้สูตรมวลโมเลกุลเท่ากับ ผลบวกของมวลอะตอมของธาตุทั้งหมดในสูตรโมเลกุลนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ติวตัวเองเนาะก็ ไปแล้ว บ๊ายบาย